ทุกคนครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ไม่งั้นผมจะโดนอสูรข้างคืนที่1ฆ่าครับทุกคนช่วยผมด้วย
เซนครับ Official
เฮ้ยเฮีย นี่
ว่าไง
เราใกล้ถึงแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสักนิดนึงนะเราใกล้ถึงจุดหมายที่ลุงมะขามก็ฝากมาให้เราวานไป หาสมบัติเนี้ย
ใช่หอยหาสมบัติเก่ง
ฉันไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรนะใช่แล้วแต่ว่าอยู่ข้างหน้าเรานี่เองเดี๋ยวก่อนกลับก็เดี๋ยวค่อยตัดไม้แล้วกันวางขวานตรงนี้กันโอเคไป
ไปโยนทิ้งเลย
ตามฉันมา มันอยู่ข้างหน้าเรานี่นะมันเราเดินไปสักนิดนึงก็น่าจะเจอแล้วแต่เอานี่ไงข้างหน้าเรานี่ไงเห็นไหมลุงมะขามเขาให้แผนที่มาทำไมลุงมะขามเขาให้แผนที่มาทำไมเขาไม่ไปเองวะ
เฮ้ย นี่ไง นี่ไงสิงโต
ไม่ใช่ข้างหน้าเนี่ยเร็วๆตามมารู้สึกว่าเนี่ยนะที่นี่นะมีตำราไปอุ้มมาทำไมเนี่ยมันมี
ไปไป เอ้า
ตำราตำนานเกี่ยวกับอสูรด้วยเว้ย
อสูรอะไร
อสูรไม่รู้ดิพวกอสูรแบบข้างขึ้นอะไรมาเนี่ยแบบอสูรข้างแรมข้างขึ้นหรืออสูรกระจอกอะไรเงี้ยเต็มเลยเว้ยเนี่ยเห็นปะ4ประตูไปประตูไหนดีประตูแรกปะ
ประตูสี่เลยป่ะ
ประตูแรกนี่เหมือนผ้าคลุมนี่เลยว่ะทันจิโร่อะไรเงี้ยปะ
เฮ้ยไอ้โคตรเท่ภาษีมันสวยว่ะ
ไป มาพร้อมไหม1
พร้อมละ
2 3ไป เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจ้าโห
เฮ้ย ด่านอะไรวะเนี่ยด่านแรกเป็นเกี่ยวกับน้ำหรือว่าจะเป็นทันจิโร่จริงด้วย
ทันจิโร่
ปานวาลีชัวร์เลยด่านเนี้ยแต่ด่านนี้มันเป็นน้ำอ่ะรู้สึกว่าเราต้องห้ามตกน้ำเพื่อนถ้าตกน้ำนี่คือจบเลยโอเค
ใช่หรอ ใช่เหรอ
เราต้องไต่น้ำขึ้นไปใช่ไหมหรือกระโดดขึ้นไป
ไต่น้ำก็ได้เพราะว่าไม่น่ามีหรอมั้ง
ไต่เอา ได้เลยฉันจะไต่ฮึบเฮ้ยนี่ไต่ได้แล้วมาขึ้นมาขึ้นมามาขึ้นมา
เออ เอ้ยขึ้นได้เหมือนกัน
เฮ้ยด่านแรกสวยไปชึบปึ๊บระวังน้ำด้วยเด้อ เราตกไปแล้วเจ็บโอเคไต่น้ำขึ้นไปชึบ
เอ้ย หือโอเค
เฮ้ยโอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาชิดขวาเลยชิดขวาเลยชิดขวาชิดขวาโอเคโอเคกำลังไปฮึบโอเคสวย
ชี้ขวาชี้ขวา โอ้โห
ตอนนี้ยังไงนะโอ้โหรู้สึกว่าเราห้ามลงข้างล่างจริงนะเฮ้ยชึบโอเคตามมาเพื่อนตามมาตามมาฮึบโอเคไต่น้ำไปด่านแรกเป็นด่านเกี่ยวกับปานวาลีชัวร์เลยฉันว่านะมันมีน้ำอ่ะนะโอเคไปเข้าไปเข้าไปฮึบฮึบระวังตกจะตกข้างล่างเด้อตกข้างล่างจะตายก็ได้ด่านนี้รู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลอ่ะนะฮึบฮึบโอ้
นายก่อนเลย โอ้ย เฮ้ยระวังระวัง
เกือบถึงพื้นเลยตายละไปเลยไปเลยกำลังอยู่ฮึบเฮ้ยอยู่ข้างหน้าเองฮึบฮึบโอเคเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โห
ระวังขึ้น
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วระวัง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 มานี่มานี่มานี่มาทางนี้มาเด้อมาเด้อตอนนี้มาทางเด้อ
เขาขึ้น มาเด้อมาเด้อ
มานี่ไม่นี่โอเคสวยสวยสวย
เออ
ไปไปไปไต่น้ำขึ้นไปไต่ขึ้นไปอุ้ยจะจมน้ำแล้วจมน้ำแล้ว
ระวังระวัง
ปึ๊บโอเคสวยสวย ด่านนี้อะไรเนี่ยต่อไปโอ้ไต่ขึ้นไปเหรอโหลำบากลำบนจังวะด่านนี้โคตรสะอืดว่ะสะอืดมาก
ไป เรา ต้องเป็นผู้ใช้ปานวาลีมันต้องฝึกกับน้ำ
ใช่เราต้องเป็นผู้ใช้ปานวาลีใช่แล้วเราต้องชอบน้ำเราต้องชอบน้ำเฮ้ยข้างหน้ามีกล่องด้วยกล่องอะไรอ่ะเอากล่องมาเอากล่องมาเอากล่องมานี่ฮึบเฮ้ย
โอ้ย
มีเสื้อว่ะเฮ้ยเสื้อพิฆาตอสูร
อ่า เฮ้ย เฮ้ยนายเป็นตัว
เฮ้ย เฮ้ย
หน้าสุดแล้ว
ฉันมีปานวาลีด้วยฉันได้ skill ปานวาลีมาดูนี่ปานกระบวนท่าที่8สายน้ำตกเฮ้
เฮ้ย โอ้
ยเฮ้ยแต่ว่าเหมือนใช้ที่นี่ไม่ได้มันแคบเกินไปไง
เฮ้ยมีกระเสียงมีกระเสียง
เฮ้ย
เอา
มันก็ skill ท่าเต็มเลยว่ะเฮ้ยบอกเลยฉันได้สู้กับปีศาจแน่นอนตามมาตามมาไป
ไป
ต่อไป1 2 3 warp เลยฮึบใส่มีปานวาลีทำไมฉันจมูกดีขึ้นวะฉันได้กินอสูรน่ะ
เอากินสดฉันเนี่ย
เฮ้ยอสูรอสูรจริงด้วยเพื่อนเรามาหนึ่ง
เฮ้ย อสูรอะ
ปานวาลีกระบวนท่าที่10มาเลย นี่มาดิมาดิได้ฉันจะฆ่ามันเอง
เพื่อนจะฆ่ามันฉันไม่มีปาน สู้
อ๋อนี่ปานวาลีปานวาลีนี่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 
เอา มันเอ้ยฉันต่อยฉันต่อยฉันต่อย
ปานวาลีกระบวนท่าที่8สายน้ำตกเฮ้อเฮ้อย่าย่าย่าอุ้ยมันนัวมันนัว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 
เออ ไม่มีระเบิดไม่ระเบิด
ปานวาลีกระบวนท่าที่5อย่าได้เป็นความเมตตานี่วิ่งเร็ววิ่งเร็วเลยบินมาบินมาบินมาสวยสวยปานวาลีกระบวนท่าที่1อย่า
เออเออเออ มีเอาไปแล้ว
ดาบพาวาลีมาดิอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโหก็กระจอกเลยว่ะเฮ้ยอะไรน่ะ
เออ เป็นกระดูก
เฮ้ยมีกระดูกด้วยกระดูกของอสูรเอาไปไปไปฉันให้
เออ
เฮ้ย มีปุ่มว่ะมีปุ่มว่ะต้องไปด่านต่อไปปะใช่ปะใช่ปะ
เฮ้ยไป
เอามาให้
น่าจะผ่านแล้วปะ
เฮ้ยจริงด้วยได้ผ่านแล้วมั้งมาตามมาตามมาหนึ่งทิ้งก่อน
ไป
1 2 3ไปลุยอาชึบกลับโลกไหมสวยงามกลับโลกจริงด้วยเพื่อนไปเร็วที่แผนที่เลยไปด่านต่อไปสีเหลืองเหรออะไรวะเนี่ยฟันแกไม่ได้เหลืองๆเนี่ย
โอ้โห เดิม เฮ้ยไม่ใช่ฟันส้ม
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอโอเคไปไปสีเหลืองนี่ทุกคนพอเดาออกไหมครับว่ามันคือตัวอะไรหรือคอมเมนต์และแท็กเวลาแล้วกันนะฮะ
กาฟีเหลือง
สีเหลือง yellow กาฟิล
อ่ะ
ไป1 2 3 let's go
ฮะ ฮึบ
ชึบเฮ้ยด่านแรกสีเหลืองมีคำถามด้วยว่ะเพื่อนมาดูกัน ทุกคนอย่าลืมตอบพร้อมกันนะฮะตอบคำถามก่อนสิทันจิโร่ใช้ปานอะไรคนดูคอมเมนต์ด้วยนะครับระหว่างปานอัศนีบาทกับปานวาลีทุกคนคอมเมนต์ด่วนเลยฮะอย่าลืมหยุดเวลาและคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับแกว่าไหนวะ
ว่ะ เราเพิ่งใช้มาเมื่อกี้นี่
เฮ้ยชัวร์เลยมันต้องใช้เป็นปานอัศนีบาทอยากเล่นเดี๋ยวก็ตายหรอกทุกคนอย่าลืมหยุดเวลาคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับปานวาลีชัวร์เลยเพื่อนฮึบ
อาซานี อ่ะ
เฮ้ยผ่านว่ะตามมาตามมาตามมาน้องสาวคนทันจิโร่ชื่ออะไรครับคนดูอย่าลืมคอมเมนต์นะครับระหว่างเนซึโกะกับ
เออ ดากิ
ดาคิอยู่แล้วโธ่
เออดากิไงภาคล่าสุด
หยอกเล่นคน ดูครับอย่าลืมเอาแท็กเวลาและคอมเมนต์แล้วกันนะฮะไปอันนี้ชัวร์เลยเนซึโกะชึบ
ไปแล้ว ไป
สวยงามใครคืออสูรที่แข็งแกร่งที่สุดอสูรข้างขึ้นที่หนึ่ง มูซันโถเฮ้ยมันแน่อยู่แล้วคนให้
เลขหนึ่ง number one
ไม่ใช่ คนให้เลือดก็ต้องแข็งแกร่งที่สุดดิมูซันไงชัดเจนเลย
อ๋อ
ถูกเว้ยถูกเว้ยมาเร็วมาเร็ว
อะไรวะ
อะไรเนี่ยหุ้ยปานอัศนีบาทนี่ว่ะเพื่อนเอ้ยนายอันนี้ไปเลยฉันให้
โอ้โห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 
skill แต่ว่ามันมีกระบวนท่าเดียวแต่ฉันจะใช้ให้แข็งแกร่งที่สุดพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปตามต่อไปตามมาตามมาตามมาไม่ได้เร็วมาเร็ว
โอเค ไป
1 2 3ได้สู้กับบอสแน่นอนชัวร์ไปฮึบฟึชุบเฮ้ยด่าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ฮึบ เฮ้ย เหลืองเชีย
เหมือนฉันต้องขึ้นไปข้างบนแน่เลยว่ะ
ขึ้นยังไงอะ
ฉันก็ต้องใช้ปาอัศนีรูปแบบที่หนึ่งปาสายฟ้าฟาดอ้าวเฮ้ยอ๋อฉันลืมโอเค
เอา
ปาสายฟ้าฟาดฟุบเอาเฮ้ยไม่บินเลยวะเฮ้ยเอาใหม่ใหม่ฉันพลาดเอาใหม่
ยังใช้ไม่เป็นยังใช้ไม่เป็น
สายฟ้าฟาดฮึบฮึบย่า ฮึบมาดิ
เฮ้ย
นัวเป้านัวเป้ารูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าฟาดย่าปุ๊บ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 มาดิเฮ้ยแกรอรับข้างล่างหน่อยมันมาเต็มเลยเฮ้ย
ฉันช่วย ได้เลย
รูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าฟาดว้าตุ้ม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 เฮ้ยรอรับข้างล่างนะเพื่อนเดี๋ยวฉันเตะลงไปเฮ้ยรูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าฟาดตุ้ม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 
เลย เพื่อนฉันกำลังขึ้นไปฉันกำลังขึ้นไป
ตุ้มตุ้มเฮ้ย ช่วยหน่อยเร็วๆฉันจะเดี้ยงแล้วเฮ้ยเร็วๆขึ้นมายังขึ้นมายังเร็วๆฉันจะแตกแล้วปาสิรูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าฟาดย่า
ฉันกำลังขึ้นไป เออมาแล้ว เนี่ย ฉันมาช่วยแล้ว
นัวมันนัวมันนัวมันเอ้ยนัวมันนัวมันฮึบผมมันตายยากอย่างพวกนี้มันโคตรถึกเลยว่ะเพื่อนปาสนีรูปแบบที่หนึ่งปาสายฟ้าฟาดปุ๊บปุ๊บปุ๊บดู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 
อย่า เราไปเราไปฉัน ปานวาลี
ฮึบ
อย่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยเคลียร์หน่อยช่วยเคลียร์หน่อยไปเร็วไปเร็วมันโดนฉันอยู่ตุ้ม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 ตายสวยตายแล้วไอ้สุดโอเคเฮ้ยปาสนีรูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าฟาดเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนแล้วเจอกันเพื่อนฮึบ
ที่อยู่ เรา เออ ไปก่อนเลย
ฮึบโอ้ย
ลงลงลง
โอ้ยโอ้ยมันใช้ยากเหลือเกินนะไต่ขึ้นไปทีทีน่ะฮึบโอเค
เออโอ้ยแต่มัน
สวยงามอุ้ยอุ้ยอุ้ยอสูรลงมาเลยว่ะอสูรลงมาเลยว่ะปุ๊บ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 มาดิเฮ้ยมาดิอสูรเฮ้ย
สูงมากเลยนะ ชุบปุ๊บปุ๊บ
หน่วยหน่อยหน่วยหน่อยเฮ้ยฉันตกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ปาสนีรูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าฟาด
เราตกใจ อย่า ลอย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 อย่า
นี่โดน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 มันถึกมากเลยว่ะเพื่อนมันโดนทีเดียวไม่ตายเลยว่ะอสูรพวกนี้
อย่า
แต่การช่วยหน่อยเร็วทันจิโร่ตัวปลอมฮึบ
ฉันช่วยอยู่ แต่ฉันจะโดนตัวจริงนะ
นัวนัวนัวทันจิโร่ตัวปลอมแกช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยเร็ว ปาสนีรูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าฟาด บูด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 ูโอ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันตายยากเหลือเกินโอเคตายอยู่โอเคตายไปข้างบน
อย่า อะไรจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ปาสนีรูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าฟาดโอเคเหลืออีกข้างบนนัวข้างบนนัวข้างบนสายฟ้าฟาดบูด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 ูมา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 ซาดมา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 นัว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 
เอาคน ธรรมศาสตร์ ลอยลอยจงลอยจงลอย
ปาสนีรูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าฟาดโอ้ฉันเบื่อมากเลยพูดเดี๋ยวคำเดียวพูดเดี๋ยวคำเดียวมาดิมาดินัว
ก็มีอยู่แค่ปานเดียวอัศนีอ่ะ
สายฟ้าติดมุมติดมุมแล้วนัวติดมุมแล้วนัวติดมุมแล้วนัวบอกเลยติดมุมแล้วนัวติดมุมติดมุมแล้วนัวนี่พุ่งพุ่งตายตายกระจอกมานี่
นัว นัว เอา
กระจอกมานี่ฮึบฮึบฮึบนัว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 มาดิมาดิเฮ้ยตายตายตายโอเคฉันขอขึ้นไปข้างบนแป๊บฮึบฮึบอ้า
ฉันเอาช่วย นัว เออ
เมฮาเม ฮึบขึ้นไปแล้ว
เออ
ฮึบมาดิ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 มาเด้อมาเด้อแสบๆมาดินี่อ่ะนี่อ่ะสายฟ้าฟาดโดนสายฟ้าไปดิเฮ้ยเอามาติดมุมมาติดมุมมาติดมุมพุ่งก่อน
เออ มาเด้อ ลุมลุมลุม นี่แหละนี่แหละพุ่งทีนึง
ตุ้ม โดนโดน combo combo combo
ล งตายตาย
เฮ้ยตกอีกแล้วอ่ะ
ไม่
ตกอีกแล้วเหรอ
ลุม
ตกอีกแล้วเหรอมาถึงผมเนี่ยสองดาวเพื่อนสองดาวสองดาวก็บนถึงแล้วน่ะฮึบโอเคเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้เด็กผ้าอ้อมอสูรผ้าอ้อมมาดิมาดิมาเด้อมาเด้อ
พ่ออ่ะ เด็กไอ้
มาเด้อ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 แสบๆมาเด้อมาเด้อมาดิมาดิอสูรตัวใหญ่อสูรตัวใหญ่เว้ยอสูรตัวใหญ่
โดน กินเลือดเหรอ มาเด้อ อะไรบิ๊กเหรอ
ตูมตูมตูมตายตายตายคือบนคือบนคือบนกระโดดกระโดดหยองกระโดดหยองฮึบโอเคสวยงามเพื่อนโอ้กว่าจะผ่านด่านนี้ยากเนาะมา
เออ easy
3 2 1 let's go bro เฮ้ยชึบโอเค
พระชา
เฮ้ยตาต่อไปเพื่อนฉันว่านะน่าจะเป็นปานเพลิงแน่เลยว่ะเนี่ยใช่ปะ
โอ้โหใช่เลย
เออสีไฟอย่างงี้ไปไปตามมาตามมาไป let's go วู้ฮู้เฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยหมาหมาหมาเฮ้ยตอนนี้เหมือนเราอยู่ในรถไฟเลยเพื่อนอย่าบอกนะว่านี่มันรถไฟมรณะเนี่ย
ฝนตก เฮ้ยแม่ วิ่ง ใช่เหรอ
ปานาซีนีรูปแบบที่หนึ่งสายฟ้า
อ่า
ฟาดบุ้ม
เออ
มาดิมาเด้อมาเด้อมาเด้อแสบๆมาเด้อแสบๆอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งนี่นี่สายฟ้าอยู่รถไฟงงดิงงดิพวกกระจอกเออ
เด้อมาเด้อมาเด้อแสบ นี่ล่ะงง
เฮ้ยฉันว่านะที่นี่มันต้องมีปานเพลิงแน่เลยนี่ไงในกล่องเนี่ยฉันเพิ่งเห็นเฮ้ยปานเพลิงมาหนึ่งมาหนึ่งเปลี่ยนปานก่อนเปลี่ยนปานก่อนเฮ้ยไม่ถึงไม่เอาอยากใช้ปานใหม่อยากใช้ปานใหม่ฉันจำชื่อท่าไม่ได้นะแต่ฉันเอาตามมาแล้วอ่ะเฮ้ยเพื่อนแล้วมันจะไหม้รถไฟไหมเนี่ยไม่มั้งคิดเองคิดเอง
ความไว้ใจ จัดการก่อนจัดการก่อน โอ้ย นาย ตาม มาแล้ว มันคงมีท่าหนึ่งที่ระเบิดอ่ะ
เออน่าใช่แน่นอนนะ
ไอ้ท่าเสือ
โอเคไม่เป็นไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้พุ่งเร็วจัดผมจำชื่อท่าไม่ได้ทุกคนผมคงอาจจะไม่พูดชื่อท่านะแต่ผมบอกเลยฉันนัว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 บอกเลย
เฮ้ย เร็ว เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดน
ไม่โดนเลยเหรอมันตัวเล็กเกินไงที่โดนอย่าตุ้ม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 มาดิ
ลองไฟไหม้ลองไฟไหม้
มาดิมาดิมาเด้อมาเด้อแสบๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เฮ้ยนั่ง เอ้ย
ไปดิปานเพลิงเว้ยปานเพลิงเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 
เอออู้เท่โคตรเท่โคตรเท่
ทำไมพวกนี้มันไม่เห็นเผาเลยว่าพวกนี้มันหมาต้านไฟเหรอ
กันไฟเหรอ
เออหมาต้านไฟหมาต้านไฟอุ้ยแต่มันโดนอยู่นะมันโดนอยู่นะโดนเอฟเฟกต์อยู่อุ้ยโดนโดนโดนแต่มันไม่ไหม้เว้ยแต่มันโดนเว้ยมาดิไอหมาไอหมาบ้าเอ้ยมาดิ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 นี่ไฟดับไฟดับไฟอุ้ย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 
เออ มา ระเบิดระเบิดระเบิด
อุ้ยอุ้ยฉันจะไม่ใช้ท่านี้แล้วนี่มาดินัวนัวนัวเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือมาดิมาดิเฮ้ย
เออ
ไปไหนมาแล้วตายไปแล้วเฮ้ย
ออกได้มาแล้ว
อากาศาปะเนี่ยเฮ้ยข้างหน้าใช่ฉันเห็นอากาศาข้างหน้าเนี่ย
ไหนข้าว มาแล้ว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 
เฮ้ยมันติดไฟมันติดไฟนี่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 ใช้รัวอากาศาอากาศานี่มันอสูรข้างขึ้นที่3มาดิอากาศา
นี่ไอ้ยังไป จัดการ เอออาซา
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยอยู่เนี่ย
นัวมันนัวมัน เฮ้ยมาดิอากาศาอากาศา
ยังไงเกมไหนก็ต้องแพ้ลุง
ฮะอากาศาเก่าเหรอเก่าเหรออากาศามาดิมาดิมาเด้อมาเด้อมาดิอย่าตุ่มระเบิดรัวระเบิดรัว
เอามามั้ง โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ระเบิดรัวระเบิดรัว มาดิอากาศาพุ่งก่อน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 
มาดิวะ เอ้
พุ่งก่อนพุ่งก่อนพุ่งก่อนพุ่งรัวพุ่งรัว
ย น้ำเสีย รัว
มามามาเด้อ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 แสบๆมาดิมาดิมาดิอากาศาอากาศาติดไฟอากาศาบินได้อากาศาโดนตายยัง
เฮ้ยฉาลอยขึ้น ตาย ไม่รอด
ตายยังยังไม่ตายเหรอ
หลอกยังไม่ตายเยอะ
เก่ามากเหรอติดไฟไปดิติดมุมติดมุมมันติดมุมมันติดอากาศาติดมุม
ลุง เอ้ยนางก็เยอะ
เออตาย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 สวยเลยสวย
เอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่อไปอากาศานี่มันกระจอกจริงเลยนะมันโดนเราสองคนคอมโบไง
อ่อน ออกเลยโคตรอ่อน
เอออ่อนมากอ่อนมากไปไปด่านต่อไป1 2 3 let's go ชุบโอเคเพื่อนไปด่านต่อไปดีกว่าไปเฮ้ยมันก็มีท่าบอกเนี่ยท่าเนี้ยเลนโกคุตุ่ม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 เนี่ย
โอ้ ย
ท่าเลนโกคุอ๋อฉันว่านะปานเพลิงฉันว่านะใช้ข้างบนอ่ะมันจะดูสนุกกว่าใช้ข้างล่างอย่างนะดูดิดูท่านี้เนี่ยท่านี้มันสามารถฉันสามารถแบบกำหนดทิศทางของพระอาทิตย์ได้ด้วยนะเป็นพระอาทิตย์ดูเด็ไหมโคตรเท่เลย
เออ โอ้โหเท่ไม่มีกำแพงหรอกสัก
เนี่ยเลนโกคุตุ่ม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 อุ้ย
โอ้ ย เฮ้ยฉันลอย
โคตรเจ๋งแกดูช้างข้างหน้านะเห็นไหมเลนโกคุ
เฮ้ยนายจะชักเหรอ
ตุ่ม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 
โอ้ยโดนแรงไป
ตายหมดเลยเห็นไหมเออฉันบอกเลยว่าใช้ข้างบนเทพเยอะเลยปานเพลิงอะนะเฮ้ยเสื้อนี้คุ้นๆเสื้อกี่ยูแน่เลยนะ
ใช่เหรอ
เออเหมือนเสื้อกี่ยูเลยไปไปตามต่อไป1 2 3 let's go
ฮึ
เฮ้ยเพื่อนด่านต่อไปฉันที่สีซอมบี้ว่ะเออเฮ้ยโอ้โหดาบกิยูนี่เอ้ยแกดาบฉันไปเลยฉันให้ในกล่องเอาไปเลยเอาไปเลยไปเลยไปเลย
อ่ะ อะไรอ่ะ โอ้โห
ฉันได้ดาบกิยูเฮ้ยเดี๋ยวนะมีกระบวนท่าที่11ด้วย นี่มันกระบวนท่าที่11ไอผิวน้ำสงบนิ่งนี่ใช่ไหมเฮ้ยลองใช้ว่ะเอ้ยมีท่าหนึ่งฟรีอันเนี้ยไปท่านี้ท่าหนึ่งกู
ใช่เหรอ เออโอเค
ไปต่อไปเราสู้กันอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มัน
เอาละ
อสูรข้าขึ้นที่หนึ่งที่หนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
โหพร้อมไหมมาใช้ปัน
โอ้ย
เฮ้ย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 ไม่ใช่เฮ้ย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 ไอ้บ่าวไอ้บ่าวไอ้บ่าวใจเย็นดิมาดิมาดิเท่มากเหรอ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ใจเย็นพี่เปา เกมมาอ๋อ
ฮะ ปันอุ้ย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 มันตายเพื่อนตายแล้วเหรอปานบ้านวาลีกระบวนท่าที่11วิวน้ำสงบนิ่งอ้า
แก
มาเด้อมาเด้อมาเด้ออุ้ยแหลกเว้ยแหลกเว้ยมาดิมาดิกระบวนท่าที่11มาดิมาดิกระบวนท่าที่10จ้าตุ้มใช้รัวๆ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 บอกเลยใช้รัวๆ
แต่มานะเพื่อน
ใช้กระบวนท่าที่11ฆ่ามันเองกระบวนท่าที่11อยู่น้ำสงบนิ่งปุ๊บตุ้ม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 
เอามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตายแล้วเพื่อนตายแล้วตายแล้วเฮ้ยอะไรอะ
ฮะอะไรเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกฉันมีอะไรให้เอาไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปเลย
โอ้ ย เรนโกกุ
เอาไปเลยไปเลย
อะไรอะทำไมทิ้งอ่ะ
เฮ้ย ฉันให้เอาไปเลย
นายจะเป็นอสูรเหรอ
ฉัน ได้ปานฉัน จะกลายเป็นอสูร เดี๋ยวลองใช้ที่ว้าว
โอ้โห
โอ้โห โคตรแรงเฮ้ย
อย่านะแก
ตายซะขยะ
เนซึโกะลาอาซูนเนซึโกะลาอาซูนลามูซันลามูซันมีสมุน12จันทรามีสมุน12จันทรามันน่ากลัวมันน่ากลัว